นางพญาจงอางแห่งห้วยต้องสาป เสียงฝนสู้กระหน่ำป่าเขตร้อนตอนกลางคืนจนแม่น้ำสายเล็กๆกลายเป็นกระแสน้ำเชี่ยวกิ่งไม้ใหญ่หักโครมลงกลางกระแส ข้าวหอมมะลิย่อตัวลงข้างกองไฟศรควอนตัมอยู่ในมือแต่หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุซี่โครง ตรวจจับความร้อน อุณหภูมิต่ำกว่าสภาพแวดล้อมแต่มีขนาดมวลความยาว สิบสี่ เมตร งู ไม่ใช่งูทั่วไปมันเก่าแก่กว่านั้น หมอกควันจากกองไฟคลอเคลียกับฝนทำให้ทุกเงารอบตัวดูบิดเบี้ยวเสียงชาวบ้านจากหมู่บ้านริมลำน้ำอูดังแผ่วเข้ามาในความทรงจำของข้าวหอมมะลิ คำเตือนว่าอย่าเข้าเขตห้วยนางพญาถ้าไม่บูชาด้วยเลือด แสงฟ้าแลบสว่างวาบ ร่างสีทองหม่นปรากฏครึ่งหนึ่งเหนือน้ำ เกล็ดลื่นวาวคล้ายทองเก่าดวงตาสีอำพันเรืองแสงเหมือนเปลวไฟในโลงศพมันชูหัวสูงเท่าต้นไม้สองชั้นเสียงลมพ่นจากปอดของมันคือเสียงฮึดฮัดที่ฟังคล้ายคนเป่าแคนลากยาว งูนางพญาขยับช้าแต่ทุกการเคลื่อนไหวนั้นเต็มไปด้วยแรงมหาศาล มันเลื้อยขึ้นฝั่งช้าๆล้อมค่ายแคบๆของพวกเขาไว้เหมือนวงคดเคี้ยวของโซ่เหล็ก ผู้ใดเหยียบย่างในเขตห้วยนี้ต้องตอบคำปริศนาของข้า เสียงนั้นไม่ผ่านอากาศแต่ดังในหัวข้าวหอมมะลิเป็นภาษาโบราณที่ศรควอนตัมถอดรหัสได้ทันที ถ้าตอบผิด ตายถ้าตอบถูก ได้ผ่านและรับของบางอย่าง ปริศนามีเพียงข้อเดียว สิ่งใดเดินด้วยสี่ขาในยามเช้า สองขาในยามกลางวัน และสามขาในยามเย็น ข้าวหอมมะลิยิ้มมุมปาก ไม่ใช่เพราะปริศนายากแต่เพราะเธอรู้ว่างูตนนี้กำลังทดสอบว่าเธอยังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ มนุษย์ยามเกิดเป็นทารกคลานด้วยสี่ขา โตขึ้นเดินด้วยสอง และแก่เท้าต้องใช้ไม้เท้า งูนางพญาแผ่พังพานออกเป็นลวดลายเปล่งแสง เกล็ดแต่ละเกล็ดเผยภาพเงาของนักเดินทางรุ่นก่อนที่ผ่านการทดสอบแล้วได้ทองคำติดตัวออกไป มันขยับตัวหลบทางแต่ทิ้งสิ่งหนึ่งไว้บนโขดหิน หลอดแก้วบรรจุเกล็ดสีทองเรืองในความมืด นี่ไม่ใช่ทองธรรมดามันเป็นแร่ทองผสมพิษโบราณและตำแหน่งเหมืองที่หายสาบสูญอยู่ในลวดลายของมัน ข้าวหอมมะลิหันมองงูนางพญาที่หายลับไปในสายน้ำเชี่ยว รู้ดีว่านี่เป็นเพียงด่านแรกก่อนพวกเขาจะไปถึงหัวใจของขุมทอง และสิ่งที่ร้ายกว่านางพญากำลังรออยู่